เอิม สวัสดีครับ ฝากถึงพี่บอยพระราม2ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอครับ หน้าตัวเมียเนี่ยครับท้าผู้หญิงต่อย มันไม่เฟี้ยวนะครับ
มันมีสามีหนังได้ไอ้เหี้ย
รู้จักไหมอ่ะ
เชี่ยเวลาพูด
เบาๆเบาๆ รู้จักไหมครับ
เฮ้ยตรงนี้
พี่วุฒิร้อยศพ
มึงพูดอะไรนะมึงเดี๋ยวมึง
เดี๋ยวรู้เลย
เฮ้ยเจมส์เดี๋ยว
เขี่ยอย่าเพิ่งเล่นสัตว์เดี๋ยวก็น้ำลาย
อย่าให้เจอนะ อย่าให้เจอนะ จะกราบงามทุกทีหน้าตัวเมียจริงๆ
อย่าเพิ่งเล่นโฟ ไอ้สัตว์บอกแล้วมึงเล่นมึงด้วนนะ ไอ้สัตว์แต่
ช่วงนี้ฮอตเหรอ ก็ถุยทำไมอ่ะถุยน้ำลายทำไม
มึงเล่นไหนไอ้สัตว์
ไปเช็ดเลยไปเช็ดเลยเดี๋ยวตบ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ แต่รีบไปเช็ดน้ำลายด้วยนะ สงสัยแบบ จะเหม็นโคตร อย่าไม่เอา ต้องเอาอะไรล้างดีอ่ะ เอาแฟบหรือว่าเป็นโปรเลยอ่ะ รู้จักพี่บูมไหม พี่บูมอะหลังสวนอะเดี๋ยวจะให้ดูหน้า
ไอ้ยูเราไม่เป็นไอ้คิวเอาให้มาดูละ
แป๊บแป๊บเขาแต่งตัวอยู่
มันก็ดูหน้าดิเหี้ยเอ้ย
มึงเชี่ยเหม็นมาก
เดี๋ยวเจอแป๊บหนึ่งพี่บูมหลังสวนรู้จักไหม
เฮ้ยกูเล่นด้วยดิ
ไป ไกลๆ ไม่ต้องอ่ะ มึงไม่ต้องไอ้ฟอ
กูใส่ดิ
ต้อง เอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูผมคุยก่อนเด้ จะลองทรงละ นี่ พี่บูมมานี่ รู้จักไหมครับ
จำกูไว้ มึงถุยน้ำลายทำเหี้ยอะไร มึงบ้าว่ะปากก็เหม็นไอ้สัตว์
ปากเหม็นนะ ปากเหม็นนะ
หนูไอ้สองคนที่มึงอยู่นั่นอ่ะเจอกูได้ นี่คุยกับน้องฟุกหน่อย
เอ
ฟุกร้อยศพอ่ะ
อรู้จักป่ะรู้จักเอาดีๆ บอยรามสองอะ ตีน เฮียเนี่ยขี้เล็บดีกว่าไม่เอา
เนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหขี้เล็บดำเลยเนี่ย
เล็บขบด้วยไอ้สัตว์
ดำเลย นี่เล็บขบเล็บขบ เอาไหมตัวไหมไม่เอาหลังเซเว่นปิดแล้วกัน
นี่ดีกว่า11ทำ1113มาโทรถามบักเอากูอยู่ไหน
รู้จักไหม ไอสัตว์โทรไปนะ หรือจะกินพิซซ่า1122เอ้ย
ไม่ใช่
1112
11 12
ไอสัตว์ก็ถูกแล้ว ไม่มีอะไรมาก ก็จะไปแล้ว
แล้วมึงที่มึงบอกเซเว่นขี้ข้ามึงไม่มีเวลามึงไม่มีนี่ไงงานทำเปล่ามึงพูดอย่างเงี้ย
มีงานทำเปล่าไอสัตว์เดี๋ยวตบ แค่นี้แหละ โทษจุ๊บเดี๋ยวเจอกัน